ของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ขายดีมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผ้าสลงผ้าฝ้ายหางกระรอกขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรและที่สำคัญมากไปกว่านั้น เย็บตรงเรียบร้อยคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะ ในรูปแบบของขวัญของฝากวันนี้ คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยนะ ของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณนะ ราคากล่องละนะคะ คุณลูกค้าขาราคากล่องละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเนาะบริการนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าสั่งซื้อนะคะ สิบ กล่องนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ หนึ่ง กล่อง สอง กล่อง สาม กล่องแบบนี้ มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอยู่ที่ออเดอร์ละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่านะคะ เคยใช้เคยใส่นะคะ บอกว่าซื้อเป็นผืนดีกว่าได้เลยคุณพี่จ๋าสั่งซื้อ สี่ ผืนวันนี้นะคะ สั่งซื้อ สี่ ผืนวันนี้แถมให้ฟรีทันทีอีก หนึ่ง ผืนด้วยไม่ต้องใส่กล่องเนาะเพราะว่าคุณลูกค้าจะนำไปใส่นำไปใช้งานเองและที่สำคัญมากไปกว่านั้นวันนี้มี ห้า ลาย ห้า เฉดสีค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยไม่ซ้ำเลยนะ สวยทั้ง ห้า สีเลยนะคะขายดีมากคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็ซื้อ ห้า สีจริงๆนะยังซื้อแบบว่าซื้อเป็นของฝากแบบเนี้ยก็ซื้อไม่ซ้ำกันเลยนะ เพราะว่านุ่มอะนะคะให้ทางกลุ่มนะคะก็คือแยกสีมาเลยนะคะ ต้องการที่ สิบ เฉดสีค่ะ ต้องการที่ สิบ เฉดสีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อของขวัญของฝากใช่ไหม ราคาเริ่มต้นเหรอ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทไง มี หนึ่งร้อยสามสิบ บาทที่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ ที่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็รวมได้นะ อย่างเช่นนะคะ คุณลูกค้ารับนะคะ ที่เป็นเซ็ตผ้าขาวม้าผ้าผ้าฝ้ายใช่ไหมราคากล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท คุณลูกค้าซื้อ ห้า กล่องก็ได้ แล้วก็รวมกับผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกอีก ห้า กล่องแบบนี้ คุณลูกค้าก็รวมเป็นทั้งหมด สิบ กล่องแบบนี้ บริการจัดส่งฟรีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ บริการจัดส่งให้ฟรีนะ ซื้อรวมๆกัน หรือว่าคุณลูกค้าก็ซื้อเก็บไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่าเราต้องนะคะได้ใช้นะคะหลายงานเลยนะ ถ้ากรณีที่ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ นุ่มก็ขอแนะนำแบบนี้ละกันนะ คุณลูกค้าจ๋า เพราะว่านะคะ ยังไงเราก็ได้ใช้นะ คุณลูกค้าขาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแบบว่าช่วงนะคะที่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งมอบส่งต่อนะคะ เป็นแบบว่าโยกย้ายตำแหน่งใช่ไหมยกย้ายตำแหน่งยินดีนะคะ แสดงร่วมแสดงความยินดีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเลือกผ้าไทยเนี่ยแหละนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าที่ร้านเนาะก็จัดจำหน่ายแบบนี้คุณลูกค้าก็ซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งด้วยนะ มีแบบว่าซื้อนะคะนำไปจัดทำนะเป็นของรับไหว้งานแต่งก็มีนะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ